อ้าว สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาพ้อกับหนุ่มอีสานอารมณ์ดีเฮ็ดกินเองอีกแล้วครับผม วันนี้สิมาเฮ็ดส้มผักนะครับเนาะ คั่นส้มผักให้กินครับผม คั่นส้มผัก ส้มผักหอมกับต้นหอมครับ กับกะหล่ำนะครับเนาะ ผมใส่กะหล่ำหนึ่งหัวครับ ต้นหอมนี่ก็แล้วแต่มักนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวสิพามาเฮ็ดคั่นส้มผักครับ ก็นี่แหละครับ ตอนแรกเฮาก็หั่นนะครับเนาะ หนุ่มอีสานสิหั่นแบบหยาบๆนะครับ เป็นท่อนนะครับเนาะ เป็นท่อน กะหล่ำเลยครับ หั่นเลยนะครับเนาะ ส้มผักเฮ็ดง่ายๆครับ เฮ็ดบ่ ขั้นตอนบ่กี่อย่างครับ ขั้นตอนบ่กี่ครั้งครับผม แค่สองสามขั้นตอนก็ แต่ว่าเฮาก็ต้องใช้เวลาจักหน่อยครับผม เฮาก็หั่นหอมเลยครับ นี่เลยครับ ต่อไปเราก็จะหั่นกะหล่ำนะครับเนาะ กะหล่ำเฮาก็ไปหั่นเลยครับ หั่นบ่ต้องเฮ็ดให้หั่นแบบหยาบๆนะครับเนาะ หั่นตอนใหญ่เลยครับผม หั่นชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ นี่เลยครับ ชิ้นใหญ่ๆเลย กินไว้ในครอบครัวนะครับ กินในครอบครัวกัน ต่อไปเราก็จะใช้เกลือนะครับ ใช้เกลือเลยครับ ใช้เกลือคั่นน้ำเกลือนะครับเนาะ คั่นน้ำเกลือครับ แล้วก็คั่นไว้นะครับ ขยำขยำครับ เราก็ขยำขยำเบาๆนะครับเนาะ ขยำเพื่อที่จะให้มันไอ้กลิ่นฉุนมันออกนะครับ เราก็จะขยำ เราก็ใช้เวลาประมาณสัก 1 วันก็กินได้แล้วนะครับผม ขยำนะครับผม ขยำเฉยๆนะครับ ต่อไปเราก็จะเอาไปล้างนะครับผม ผมจะตักน้ำล้างนะครับ นี่ตักเอาไปล้างเลยนะครับผม ล้างประมาณสักสองครั้งก็พอนะครับผม แล้วแต่นะครับ ล้างจนมันสะอาดนะครับ เราก็จะล้างจนสะอาดเลย ล้างความหืนออกนะครับ ใช้น้ำประปาล้างก็ได้นะครับผม ประปาล้างก็ได้นะครับ ต่อไปผมก็จะล้างอีกหนึ่งน้ำนะครับผม ล้างอีกหนึ่งน้ำเพื่อความ หืนความขมออกนะครับผมแล้วก็จะล้างออกนะครับผม ล้างอีกสักหนึ่งน้ำนะครับ บางคนล้างเสร็จแล้วก็ใช้เป็นน้ำอุ่นก็ได้นะครับผมถ้าอยาก ก็ล้างเสร็จแล้วนะครับสองน้ำแล้วนะครับ ล้างส่วนน้ำเสร็จแล้วผมงั้นไปเทน้ำออกก่อนครับ จากนั้นเราก็มาเริ่มปรุงกันเลยนะครับผม แล้วก็เริ่มปรุงกันเลยนะครับ ก็ใส่น้ำไปนิดหน่อยครับ ใส่น้ำถ้าเกิดว่าใครอยากกินเร็วก็อยากทานเร็วก็ใช้เป็นน้ำอุ่นนะครับ หนุ่มอีสานก็ใช้เป็นแล้วก็มีข้าวเหนียวนะครับ ใส่ข้าวเหนียวนิดหน่อยครับผม ใส่ข้าวเหนียวนิดหน่อยนะครับแล้วก็ใส่เกลือครับ แล้วก็ใส่เกลือจะใส่เยอะนะครับเดี๋ยวเค็มมากเลยนะครับเค็มแล้วก็ ถ้าเค็มแล้วก็จะมันก็จะเปรี้ยวช้านะครับถ้าเรามันเค็ม นี่แหละครับใส่เข้าไปเลยครับใส่ข้าวเหนียวครับ ไปซื้อข้าวเหนียวมา5 บาทนะครับพอดีข้าวไม่ได้นึ่งมานะครับไม่ได้นึ่งนะครับ แล้วก็เติมชูรสหน่อยครับผม ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม เป็นผักดองหนุ่มอีสานนะครับ ถ้าใครอยากทำกินถ้าใครทำไม่เป็นก็ทำตามได้นะครับผม ยังไงก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กด love กด Subscribe ให้หนุ่มอีสานด้วยนะครับยังไงก็ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ